เอา เจ้าโรเคร่าเป็นอะไรเนี่ยฮะ เป็นอะไร เหนื่อยเหรอ ฮะ โอ้โห สงสัยจะเหนื่อยนะครับ เล่นโปโลมาสองวัน อย่าพึ่งลุกอย่าพึ่งลุก โอ้โหนึกว่า มันนึกว่ามาปลุกมันหรือเปล่า ฮะ นึกว่ามาปลุกเหรอไม่ได้ปลุกหรอก เร็วนอนต่อเร็ว เจ้าโรเคร่านะครับ สงสัยจะเหนื่อย ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องโปโลไฮโซนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูเจ้าโรเคร่านะครับ สงสัยจะเหนื่อยมาสองวันแล้วนะครับ สาเหตุที่เราปูฟางให้หนาๆก็คืออย่างนี้แหละครับให้มันนอน ให้มันนอนแบบ นุ่มๆไปเลยนะครับ แต่ต้องปูหนานะถ้าปูบางเวลามันลุกเนี่ยนะครับ ขามันจะถลอกนะครับ หัวเข่า เขาเรียกหัวเข่าหรือเปล่านะ ตรงข้อพับมันนะครับ เวลามันลุกมันจะถลอกนะครับ แต่นี่เราปู ปูอย่างหนาเลยนะครับ <coughs> ให้มันนอนไปเถอะ นะ นี่ แถมเรายังมีพื้น เอ่อเขาเรียกว่าพื้นยางนะครับยาง ไว้ให้มันยืนเวลามันกินหญ้านะครับ นี่ พื้น เป็นยางแข็งนะครับ แล้วก็ข้างๆคอกเราก็จะติดแผ่นยางอีกนะครับ คือป้องกันมันเตะ แต่ว่า มันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งแหละนะครับ เตะนานไปมันก็ขาดเหมือนกัน นะ มันไม่ใช่โรเคร่านะครับเตะเนี่ย โรเคร่าเพิ่งเข้าย้ายเออเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะ เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในคอกนี้แต่ก่อนมันเป็นคอก เอ่อ คอกอะไรวะตรงนี้นะ นะครับ เป็นคอกอีกตัวหนึ่งนะที่ชอบเตะคอกนะครับ พอดีว่าไอ้ตัวที่มันเตะเนี่ยนะครับ เราเอาไปปล่อยแปลงแล้วนะครับ เราก็เลยย้ายเจ้าโรเคร่ามาอยู่คอกนี้ นะ ดูเหมือนเหงื่อนะ แต่มันไม่ใช่เหงื่อนะครับ มันเลื่อมนะ ม้าเงานะครับ มันเงา สีจากเงาเงานะ มันจะมีความมันความเงาของขนนะครับ ที่ปิดปากไว้ก็เพราะว่า ไม่ให้มันกินฟางนะครับ กินหญ้าหมดแล้วก็ปิดปากไว้นะครับ ไม่ไม่งั้นมันจะกินฟางนะ อานอนต่อ โอ้ นะครับ <coughs> ไม่งั้นมันจะกินฟาง กินฟางมัน เดี๋ยวมันจะอ้วนเกินนะครับ เราต้องควบคุมนะครับ เราต้องควบคุมมัน ไม่ให้มันกินเยอะนะ เดี๋ยวมันจะวิ่งไม่ออก วันนี้ไม่มีโปโลนะครับ ปล่อยให้มันนอนพักผ่อน <coughs> มันนอนพักผ่อนตั้งแต่เก้าโมงนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสามโมงเลยวันนี้นะครับ พักผ่อนเต็มที่ไปเลยครับ ห้าชั่วโมงเต็มๆ นอนอย่างเดียว <coughs> เรายังไม่กวนมันนะครับ ผมก็อาศัยจังหวะนี้นะ มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าม้านอนเป็นยังไงนะครับ <coughs> โอ้ย ไอ ดูมันหายใจสิครับ หายใจแบบ เหมือนเป็นหอบหืดอะ เหมือนมันเหนื่อยอะ อากาศมันร้อนครับ ที่จริงอยากจะเข้าไปปลด เอ่อ ที่ปิดปากมันออกนะ แต่ว่า กลัวมันจะ จะลุกนะครับ เดี๋ยวไปกวนมันอีก ปล่อยให้มันอยู่ไปก่อนนะครับ อีกสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวก็เอามันออกจากคอกแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้ว ปกติของม้าเราก็ไม่ค่อยได้นอนนะ มันจะยืนนะครับ ยืน ยืนหลับได้นะครับ เวลามันอยู่ในป่านะครับ ธรรมชาติของมันก็คือยืนหลับนะครับ น้อยนักที่มันจะนอนนะครับ เวลามันอยู่ในป่ามันก็แบบระวังนะครับ เตรียมตัวนะครับ เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรมันก็จะวิ่งได้ทันนะครับ แต่ถ้ามันนอนอย่างเงี้ยนะครับ เกิดอาจมีศัตรูเข้ามานะครับ มันก็เรียบร้อยเลยนะ ลุกไม่ทันแน่นอนนะครับ ปกติของม้าแล้วมันจะยืนหลับนะครับ <coughs> แต่ก็มีหลายตัวนะครับที่นอนอะไรเงี้ย เวลาเราเห็นม้านอนเราก็รู้สึกว่า เอ่อ รู้สึกยังไงอ่ะ รู้สึกว่ามันได้พักผ่อนเต็มที่นะครับ ใช่ไหม เนาะ เวลาเราเห็นม้านอนน่ะ แต่เวลาเราเห็นม้ายืนอยู่อย่างเงี้ย ถึงแม้มันจะยืนหลับนะครับ แต่เราก็ รู้สึกว่ามัน ไม่ได้นอนอ่ะ เนาะ คิดเหมือนกันหรือเปล่า นะครับ แต่ว่าเราก็เตรียมคอก นะครับ เอาไว้ให้มันนอน หลับได้เต็มที่นะครับ ไม่ เอ่อ ไม่จำเป็นต้องยืนนอนนะครับ หลับได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรมากวนมากัดแน่นอนนะ แต่มันก็คงจะฝืนธรรมชาติมันไม่ได้เนาะ มันยืนหลับมันก็ให้มันหลับไป นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นก่อน จะนอนหลับไหม อ้าว ตัวนี้ไม่นอน ตัวนี้ไม่มีที่ปิดปากอีก อ่า ทำไมถึงไม่ปิดปากนะครับ ก็เพราะว่าตัวนี้ ทำไมไม่ปิดปาก มันไม่ให้ปิด โอ้ สาเหตุที่ไม่ปิดก็คือมันไม่ให้ปิดนะครับ นี่คนเลี้ยงอยู่นี่ นะครับ เสียมุกนะครับ เสียมุก คนเลี้ยงอยู่นี่ เลี้ยงบอกว่ามันไม่ให้ปิดนะครับ บางตัวเนี่ยมันไม่ให้ปิดจริงๆนะ เวลาจะเข้าไปปิดเนี่ย มันจะหันก้นมาหาเลยนะครับ มันจะหันก้นมาเลยนะ แล้วก็มันทำท่าเหมือนจะเตะด้วย นะครับ เราก็ เซฟตัวเองไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเสียมุกปลุก เอ่อ เจ้าโรเคร่าก่อนนะ นี่ชื่อมันนะครับ โรเคร่า เดี๋ยวให้เสียมุกเข้าไปปลุก เดี๋ยวให้ ถอดที่ปิดปากออกนะครับ อากาศร้อนนี่รู้สึกแบบไม่โอเคนะ ไป เข้า นี่นะครับ เราจะไม่เข้าใกล้นะครับ ตอนที่มันลุกอะนะครับ เพราะว่าขามันบางทีมันไปเกี่ยวกับเราด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเราเข้าใกล้เนี่ย เวลามันลุกเนี่ย ขามันอาจจะไปเกี่ยวนะครับ เราค่อยๆไล่ให้มันลุกนะครับ ให้มันลุกแล้วค่อยเข้าไปจับนะครับ นี่ก็ถอด ใส่ขุมต่อนะครับ เพื่อจะเอาออกมาไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็จะทำการเก็บขี้ เก็บเยี่ยวนะครับ ในช่วงตอนบ่ายนะ นะครับ เอาไม่ยอมออกจากคอกอีก โอ้ ไป ออกไปอยู่ข้างนอก เตรียมตัวออกไป วิ่งออกกำลังกายนะครับ อีก สองชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมง เอ้ย สองชั่วโมงนะครับ เราจะวันนี้เราจะออกสายหน่อยนะครับ จะออกห้าโมงนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนเหลือเกินนะครับ หลังจากที่เราเก็บทำคอกเสร็จนะครับ เราก็จะมาทำการปัดแปรงนะครับ ทำความสะอาดม้า นะครับ แล้วก็รอทำกิจกรรมในช่วงบ่ายนะครับ โอเคครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ